เมื่อเราทราบถึงการคำนวณโบนัสไปแล้วนะครับ ว่าคำนวณจากกำไรแบบใดบ้างนะครับ คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องคำนวณหาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวภาษีนิติบุคคลนะครับ เนื่องจากว่าไอ้ตัวภาษีนิติบุคคลนั้นเนี่ยมันเป็นตัว T เนี่ยซึ่งเราเนี่ยยังไม่ทราบ เราจำเป็นจะต้องมาหาตัวเลขมันออกมานะครับ เราก็จำเป็นจะต้องมาทราบสูตรในการคำนวณภาษีนิติบุคคลกันนะครับ สูตรในการคำนวณภาษีก็คือ T ที่เราต้องการทราบนะครับ เท่ากับ อัตราภาษีก็คือตัว T เล็ก คูณ I ก็คือกำไรก่อนหักโบนัสและภาษี ลบโบนัส หรือง่ายๆคือว่าในการที่เราจะคำนวณภาษีนั้นนะครับ เราจะต้องนำกำไรนะครับ ซึ่งเป็นกำไรที่หักโบนัสแล้วนะครับ มาคูณด้วยอัตราภาษีนะครับ แล้วก็จะออกมากลายเป็นตัวภาษีที่เราต้องการทราบ เหตุผลก็เพราะว่า ในการคำนวณภาษีกับในการคำนวณโบนัสนั้นมันมีมุมมองแตกต่างกัน ในการคำนวณโบนัสนั้นมันเป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารที่เขาจะกำหนดว่าจะคำนวณโบนัสจากกำไรแบบใด แต่ในทางภาษีแล้วกรมสรรพากรต้องการให้กิจการนั้นนำรายได้ลบกับค่าใช้จ่าย ซึ่งค่าใช้จ่ายนั้นโบนัสถือเป็นค่าใช้จ่ายในการคำนวณหากำไรด้วย แต่ว่าตัวที่เราทราบในการคำนวณเนี่ยเราทราบแค่เพียงกำไรที่ยังไม่ได้หักโบนัส และยังไม่ได้หักภาษี แต่เราต้องการกำไรที่หักโบนัสแล้ว ซึ่งโบนัสถือเป็นค่าใช้จ่าย เราก็เลยต้องนำกำไรตัวนี้นะครับมาหักโบนัสเพื่อให้ได้เป็นกำไรที่หักค่าใช้จ่ายครบถ้วน แล้วค่อยไปคูณกับอัตราภาษีก็จะกลายเป็นตัวภาษีนิติบุคคลขึ้นมานะครับ นี่คือที่มานะครับว่าเราจำเป็นจะต้องทราบตัวภาษีด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะนำภาษีนั้นมาเป็นส่วนหนึ่งของการคำนวณโบนัสนะครับ เราทราบถึงที่มาของสูตรในการคำนวณหาโบนัสแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูโจทย์กันนะครับ แล้วเราจะนำโจทย์นี้นะครับ มาคำนวณหาโบนัสนะครับ ตัวอย่างนะครับก็คือกำไรก่อนหักโบนัสและภาษีนะครับ เท่ากับ 500,000 บาท อัตราโบนัส 40% จากกำไรนะครับ อัตราภาษีนิติบุคคลคือ 30% นะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยก็คือ ให้คำนวณโบนัสจากกำไรก่อนหักโบนัสและภาษีนะครับ ตัวที่1นะครับ เราก็แทนค่าลงไปตามสูตรก่อนนะครับ สูตรเนี่ย สูตรหลักๆเลยนะครับก็คือ b เท่ากับ b เล็กนะครับ คูณ i แทนค่าไปเลยนะครับ b ยังไม่ทราบนะครับ ตัวนี้ตัวที่เราไม่ทราบ แล้วเราต้องการหาคำตอบ อัตราโบนัสคือ b เล็กนะครับ ซึ่งอัตราโบนัสในโจทย์บอกมาแล้วว่า 40% 40% นะครับ เราแทนค่าไปว่า 0.40 นะครับ ดังนั้นผมจึงเขียนว่า 0.4 นะครับ คูณ i คูณ i i คืออะไรครับ i ก็คือกำไรก่อนหักโบนัสและภาษี ซึ่งโจทย์บอกมาแล้วนะครับว่าคือ 500,000 บาท แล้วเราก็จะได้คำตอบนะครับว่าโบนัสเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือการเอาจุด4นะครับคูณ 500,000 นะครับก็จะได้เท่ากับ 200,000 บาท นี่คือคำตอบนะครับว่าโบนัสที่คำนวณจากกำไรก่อนหักโบนัสและภาษีเท่ากับ 200,000 บาทครับ เราทราบแล้วนะครับว่าโบนัสคือ 200,000 บาทนะครับคราวนี้เราก็มาดูการบันทึกบัญชีกันนะครับเราจะสมมุติว่าเรามีการตั้งโบนัสค้างจ่ายไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะบันทึกจ่ายในภายหลังนะครับดังนั้นการบันทึกบัญชีนะครับก็คือการเดบิตด้วย โบนัส ด้วยยอด 200,000 บาทที่เราคำนวณได้นะครับ และเครดิตด้วยโบนัส ค้างจ่าย 200,000 บาทนะครับ และเมื่อระยะเวลาผ่านไป เราต้องการจ่ายเงินโบนัสเราก็เดบิตด้วย โบนัส ค้างจ่าย 200,000 บาท และจ่ายเงินสดนะครับก็เครดิตด้วยเงินสดนะครับ 200,000 บาทเช่นกันนะครับ นี่การลงบันทึกบัญชีนะครับกรณีที่มีการบันทึกโบนัสและจ่ายโบนัสครับ คำนวณโบนัสนะครับจากกำไรหลังจากหักโบนัสและก่อนหักภาษีบ้างนะครับก็คือกำไรในระดับที่2นะครับ เราก็มาดูสูตรกัน สูตรของมันนะครับเราเอามาใส่เลยผมจะยกมันมาใส่เลยนะครับสูตรนี้ โบนัส เท่ากับ อัตราโบนัสคูณกำไรก่อนหักโบนัสและภาษีลบด้วยโบนัสนะครับ เราก็แทนค่าลงไปในสูตร โบนัสเหมือนเดิมเท่ากับ อัตราโบนัสนะครับซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วว่ามันคือ 0.4 นะครับคูณกำไรก่อนหักโบนัสและภาษีก็คือ 500,000 ลบโบนัสนะครับซึ่งยังไม่ทราบ ต่อไปนะครับ เรานำจุด4นะครับคูณในวงเล็บลักษณะของมันก็คือการคูณนะครับเอาจุด4คูณในวงเล็บก็คือคูณ 500,000 แล้วก็คูณ b นะครับเอาทีละตัว จุด4คูณ 500,000 นะครับจะได้เท่ากับ 200,000 ต่อไปนะครับเอาจุด4คูณ b คำว่า b หมายถึง 1b นะครับดังนั้นอะไรคูณ1ก็ได้ตัวนั้นนะครับก็คือ จุด4นะครับ และ b ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ b ต่อไปเครื่องหมายคูณก็คูณกันไปแต่ว่าเครื่องหมายเนี่ยที่เป็นลบเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ต่อไปนะครับ เรานำจุด 4b ย้ายข้างนะครับ จากลบย้ายข้างมาก็กลายเป็นบวก ก็คือบวกจุด 4b นะครับ ตัวนี้ b ตัวเดียวก็คือ 1b ดังนั้นจึงกลายเป็น 1.4b นะครับ ตัวนี้ 200,000 เหมือนเดิม แล้วเราก็ให้ b อยู่ข้างเดิมนะครับ เราก็ย้ายข้าง 1.4 จากคูณกับ b ก็กลายเป็นหารนะครับ ดังนั้นเราก็จะทราบว่า b คือโบนัสเท่ากับ 142,857.14 บาทนะครับ